มหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่กว่า 70% ของผิวโลกเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนมากกว่าครึ่งดูดซับเข้าปริมาณมหาศาลควบคุมสภาพภูมิอากาศโลก และเป็นฐานทรัพยากรด้านอาหารเศรษฐกิจ และการคมนาคมอย่างไรก็ตามมหาสมุทรกำลังเผชิญวิกฤตสำคัญได้แก่ภาวะโลกร้อนการเป็นกรดของทะเลการลดลงของออกซิเจนและมลพิษพลาสติก โครงสร้างโลกและแผ่นเปลือกโลก โลกประกอบด้วยเปลือกโลกเนื้อโลกและแก่นโลก โดยธรณีภาคแตกออกเป็นแผ่นเปลือกโลกทั้งแบบทวีปและมหาสมุทรการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกก่อให้เกิดขอบเขตแบบแยกออกเข้าหากัน และเลื่อนผ่านกันซึ่งเป็นสาเหตุของสันเขากลางมหาสมุทรร่องลึกก้นสมุทรแนวภูเขาไฟและแผ่นดินไหว วัฏจักรวิน Wilson Cycle อธิบายการเกิดและการสิ้นสุดของมหาสมุทรตั้งแต่การแยกตัวของทวีปการขยายตัวของพื้นมหาสมุทรการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก จนถึงการชนกันของทวีปและการเกิดเทือกเขาก่อนเข้าสู่ระยะทวีปเสถียร Craton กระแสน้ำและการไหลเวียนมหาสมุทร กระแสน้ำผิวมหาสมุทรขับเคลื่อนโดยลมและแรงคอริโอลิสเกิดเป็นระบบไจเออร์ขนาดใหญ่ทำหน้าที่ถ่ายเทความร้อนจากเขตร้อนไปสู่ละติจูดสูง กระแสน้ำลึกเป็นส่วนหนึ่งของสายพานลำเลียงความร้อน thermohaline circulation ซึ่งเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ และความเค็มมีบทบาทสำคัญในการควบคุมภูมิอากาศโลกและนำพาสารอาหารกลับสู่ผิวน้ำผ่านกระบวนการ upwelling ทะเลไทยและอ่าวไทย อ่าวไทยเป็นทะเลตื้นและกึ่งปิดมีการหมุนเวียนของน้ำที่ตอบสนองต่อมรสุมอย่างชัดเจนโดยกระแสน้ำจะหมุนตามเข็มนาฬิกาในมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และทวนเข็มนาฬิกาในมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลต่อระบบนิเวศประมงและคุณภาพน้ำ วิกฤตมหาสมุทร The Deadly Trio ประกอบด้วยภาวะโลกร้อนของมหาสมุทรการเป็นกรดของน้ำทะเลและการลดลงของออกซิเจน ซึ่งส่งผลรุนแรงต่อแนวปะการังสิ่งมีชีวิตทะเลและความมั่นคงทางทรัพยากร การจัดการทรัพยากรชายฝั่งสมัยใหม่ การจัดการต้องใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีร่วมกันเช่น Marine Spatial Planning Ocean Modeling การเงินสีน้ำเงินและเศรษฐกิจหมุนเวียนเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน